สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะพาทุกคนมาฟินกับความปังระดับโลกของลิซ่าลลิษามโนบาล ที่บอกเลยว่าตอนนี้คือตัวแม่แห่งทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นโชว์สุดยิ่งใหญ่บนเวทีออสการ์ 2025 ซีรีส์ The White Lotus 3 ที่กวาด Nomination Emmy Awards ไป 23 สาขา คอนเสิร์ต Deadline World Tour ที่ LA หรือยอดวิว MV ที่พุ่งกระฉูด แอดขอเมาส์แบบจัดเต็มไปลุยกันเลยค่ะ แอดต้องกรี๊ดก่อนเลยค่ะ ลิซ่าของเราคือซูเปอร์สตาร์ตัวจริง เธอขึ้นเวที Academy Awards ครั้งที่ 97 เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2025 ในโชว์ James Bond Tribute Performance ร่วมกับ Doja Cat และ Raye โชว์นี้เป็นการเฉลิมฉลองหนังสายลับ 007 ลิซ่ามาในลุคสูทสุดเท่จากมาร์กกอง กับท่าเต้นสุดปังที่ทำให้คนทั้ง Dolby Theater อ้าปากค้าง โชว์นี้ได้เข้าชิง Primetime Emmy Awards 2025 สาขาการออกแบบท่าเต้นยอดเยี่ยมด้วย แอดว่าลิซ่าคือดาวเด่นของโชว์นี้เลยค่ะ ที่สำคัญลิซ่าสร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกที่ได้ยืนบนเวทีออสการ์แบบนี้ แฟนๆ ในเว่ยป๋อถึงกับโพสต์รัวๆว่าลิซ่าคือความภาคภูมิใจของเอเชีย กลุ่มบ้านจีน 58 และ 57 อวยยศกันหนักมาก บอกว่าบางคนอยากเป็นแบบลิซ่าแต่ทำได้แค่เดินตาม แอดเห็นด้วยสุดๆ ค่ะ ลิซ่าคือคนที่ทำให้โลกเห็นว่าศิลปินไทยสามารถไปยืนเทียบชั้นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกได้อย่างสง่างาม ความมั่นใจและพลังของเธอบนเวทีคือสุดยอดไปเลย จากเวทีเพลงไปสู่วงการแสดง ลิซ่าก็ปังไม่หยุดค่ะ ซีรีส์ The White Lotus 3 ที่ลิซ่ารับบทเป็นมุก พนักงานรีสอร์ทในประเทศไทย ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Emmy Award 2025 ถึง 23 สาขาเลยค่ะ รวมถึงสาขา Outstanding Drama Series แอดดูแล้วต้องบอกว่าลิซ่าในบทมุกคือทั้งน่ารัก สดใส และมีเสน่ห์แบบไทย ๆ ที่ทำให้แฟน ๆ ทั่วโลกหลงรัก การแสดงครั้งแรกของเธอก็ทำให้เว่ยป๋อลุกเป็นไฟ แฟนคลับกลุ่มบ้านจีน 58 โพสต์ว่าลิซ่านำวัฒนธรรมไทยไปสู่สายตาชาวโลก ส่วนกลุ่ม 57 บอกว่าลิซ่าคือเจ้าหญิงแห่งวงการเคป๊อป แอดภูมิใจในตัวลิซ่าสุดๆ ค่ะ เธอไม่ใช่แค่นักร้องยังเป็นนักแสดงที่ทำให้คนทั่วโลกเห็นความสามารถของคนไทย บล็อกเกอร์จีนยังบอกว่า The White Lotus 3 ทำให้คนไทยภูมิใจ และแอดเห็นด้วย100%ลิซ่าคือตัวแทนที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าเด็กไทยคนนี้เก่งแค่ไหน มาถึงคอนเสิร์ต Deadline World Tour ของ Blackpink ที่ SoFi Stadium LA กันบ้างค่ะ ลิซ่าในช่วงโซโล่ของตัวเองคือระเบิดพลังสุดๆ โชว์เพลง Thunder และ Fuck Up the World ด้วยลีลาการเต้นที่เป๊ะปังเหมือนหลุดมาจาก MV แอดว่าพลังของลิซ่าบนเวที คือสิ่งที่ทำให้แฟนๆ ทั่วโลกหลงรักเธอไม่หยุดเลย ส่วนโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆ คือตอนที่บรูโนมาร์สโผล่มาเป็นแขกรับเชิญใน part ของโรเซ่ร้องเพลง APT ร่วมกัน ลิซ่า เจนนี่ และจีซู ดีใจกระโดดโลดเต้น เชียร์โรเซ่ที่หน้ามอนิเตอร์อยู่หลังเวที ภาพนั้นคือใจฟูมาก แอดเห็นแล้วอมยิ้มตามเลยที่สาวๆ คอย support กัน น่ารักมากเลย พูดถึงผลงานเพลงล่าสุดของลิซ่ากันบ้างค่ะ มิวสิกวิดีโอ When I'm With You ที่ร่วมงานกับไทล่า มียอดวิวทะลุ 20 ล้านวิวแล้วค่ะ แอดฟังแล้วติดหูมาก มีกลิ่นไปเซ็กซี่ผสมความชิล ดูมิวสิกวิดีโอแล้วอยากลุกขึ้นเต้นตามเลยค่ะ ส่วนเพลง Fuck Up the World เวอร์ชันโซโล่ของ Vixi ก็พุ่งไป 25 ล้านสตรีม
เป็นเพลงที่ 10 จากอัลบั้ม Alter Ego ที่ทำยอดถึงระดับนี้
แอดว่าเพลงนี้คือพลังแรงแบบฉุดไม่หยุด สมกับที่แฟนๆ ชาวจีนบอกว่าอะไรที่ลิซ่าทำคือผ่านการคิดมาแล้วว่าต้องดีที่สุด แอดบอกเลยว่าลิซ่าในปี 2025 นี่ คือตัวแม่แห่งวงการบันเทิงตัวจริงค่ะ จากการเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกที่ได้ขึ้นเวทีออสการ์ การแสดงใน The White Lotus 3 ที่ทำให้โลกต้องจดจำ คอนเสิร์ตที่พลังล้นเวที และยอดวิว MV ที่พุ่งไม่หยุด ลิซ่าคือคนที่ทำทุกอย่างด้วยใจรักและความทุ่มเท แอดชอบที่เธอมักจะพูดว่า ฉันต้องเลือกสิ่งที่ชอบจริง ๆ และนั่นก็ทำให้ทุกผลงานของเธอออกมาจากใจ แฟนๆ อย่างเราก็เลยรักและภูมิใจในตัวเธอแบบสุดๆ แฟนๆ ชาวจีนในเว่ยป๋อบอกว่าลิซ่าเหมือนเจ้าหญิงที่ไม่มีใครตามทัน แอดเห็นด้วยสุดๆ ค่ะ เธอคือแรงบันดาลใจให้แอดและแฟนๆ อีกหลายล้านคนทั่วโลก ลิซ่าไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง และทุกครั้งที่เธอยืนบนเวทีหรือหน้าจอ แอดรู้สึกได้ถึงความจริงใจของเธอเลยค่ะ แอดขอปิดสคริปต์นี้ด้วยการส่งกำลังใจให้ลิซ่าและ Blackpink ต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงาน Emmy Awards คอนเสิร์ต Deadline World Tour หรือผลงานใหม่ๆ ที่กำลังจะมา แอดเชื่อว่าลิซ่าจะยังคงปังและสร้างประวัติศาสตร์ให้เราได้กรี๊ดกันต่อไปแน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะว่าทุกคนชอบโมเมนต์ไหนของลิซ่าที่สุด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย